이야! 절대 놓치지 않겠어.
อ่าเติมเงินถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ต้อง Elastic Shop อ่าครับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจนะครับ สามพันสองร้อย บาท จะเหลือแค่ สองพันสามร้อย บาท โอ้โห พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้ว เนี่ยพี่หมีเติมมา หก ปีแล้วนะ พี่หมีบอกเลย พี่หมีเพิ่งได้สปอนเซอร์เนี่ย อืมเศร้า แต่ว่าอันนี้พี่หมีบอกเลยว่า ถ้าน้องๆจะไปเติมที่ไหนเนี่ย อย่าเลยครับ มาเติมที่นี่ดีกว่า สามพันสองร้อย หรือ สองพันสามร้อย บาท พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้วนะ แล้วก็ยังแพ็ค หนึ่งพันหกร้อย บาท เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ โอ้พระเจ้าจอร์จมันถูกอะไรขนาดนี้ โอ้โห และอย่างแพ็คอย่างเงี้ยเจ็ดเอ่อหนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะเหลือแค่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถ add ไลน์แล้วก็จะมี Facebook ด้วยนะของ Elastic Shop อะครับ เอ่อสามารถโทรศัพท์ไปหาได้นะครับ จะมีคุณบ้ากับคุณฟ้าเสียงน่ารักเสียงใสบริการดีนะครับฮีหมีโลหมีโลหมีใช้บ่อยฮีโอ้ยหมีมีข้าวกินแล้วฮีเอ่อแต่ว่าเพื่อนๆที่เติมก็อย่าลืมบอกนะครับ ว่าเติมกับพี่หมีนะครับ พี่หมีจะได้ตังค์กินข้าวเพิ่มด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับฮีเราไปเข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะ
빵! 나쁜 짓을 하면은 벌을 받아요. 신규 캐릭터 일발 필중 루리 등장! 조준 완료! seven knights two 지금 다운로드하세요. 맡겨두라고. 내가 엄호해줄게. 절대 놓치지 않겠어. 후방은 맡겨두라고.
สวัสดีครับ เราอยู่กันใน Seven Knights ทู
내가 엄 호해줄 게.
นะครับหมี Luckybear นะครับ โอ้โห น้องโลลิกระโปรงสั้นโดนใจหมีจริงๆนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ดูท่าเดินน้องซะก่อน โอ้โห ขาวจั๊วเชียว ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้พูดถึงเสื้อกระโปรงนะฮีอ่าเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวน้องลูลี่นะครับ เพราะว่ามีคนขอ request หมีเยอะมากครับ ว่าน้องลูลี่เนี่ยเออควรเปิดไหม เพราะว่านางเนี่ยมีสาวกของ Seven Knights ภาคหนึ่งเยอะมากครับ น้องลูลี่เนี่ยเอาง่ายๆเป็น damage เนี่ยเป้าเดียวที่แรงมากครับ ก็เป็นรองแค่โคเซตแดงตัวเดียวครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีโคแดงอนาคตก็รอเปิดนางได้ครับ แต่ว่าถึงมีโคแดงแล้วก็ควรเปิดนะ เพราะว่าระยะการยิงนางเนี่ยระยะไกลกว่าโคแดง เพราะว่าหอเนี่ยกับบอสเนี่ยบางบทอะเลือดบอสเนี่ยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบล้านอะคือบางทีเราต้องมี damage สามตัวครับอ่าเรามาดูในส่วนของ passive นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายที่โดนโจมตีแบบ critical นะครับผม skill หนึ่งนะครับ โจมตีเป้าหมายเดียว หนึ่งพันสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายครับ คือทุก skill เนี่ยน้องแรงมากครับ แต่ว่าจะเป็นรองแค่โคแดงตัวเดียวเนาะ มาดูในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ อ่าลูลีก็จะชาร์จเป้าแล้วก็ยิงไปนะครับ ซึ่งค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ ถ้าเราใส่เซตคีเนี่ย เอ้ย ถ้าถ้าเราใส่เซต เอ่อ โจมตีไวเนี่ย โอ้โห นางจะยิงไป เอ็ม สิบหก เลยครับ ในส่วนของ skill สองนะครับ โจมตีเป้าหมายเดี่ยวโดยไม่สนพลังป้องกันนะครับ อ่า เราดูในส่วน skill นะครับ ลูลูลีก็จะลงไปนั่งนะครับ แล้วก็ชาร์จยิงออกมา โอ้โห รุนแรงมากนะครับ นี่ ส่วน skill สามนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีกับตัวเอง สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจาก critical จะเปิดใช้เมื่อ skill level สิบห้า นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดนางเลเวลเต็มเนี่ย โอ้โห skill สุดมากครับผม พอเปิดเสร็จนี่คือยิงรัวครับ ทั้งทั้งเพิ่มความแรงคีโอ้โห เพิ่มความเร็วอีก สุดยอดครับผม แต่กระบองสร้างถูกใจหมีมากครับ ผมไม่เกี่ยวนี่ ultimate skill นะครับ โจมตีเป้าหมายโดยไม่สนพลังป้องกัน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ส่งพลังป้องกันจะเปิดใช้เมื่อ skill level สิบห้า เหมือนเดิมครับ ถ้าลูลี่เลเวลเอ่อหกสิบได้เลเวลเต็มได้เนี่ย คือทุกอย่างจะ perfect มากครับ ดีไม่ดีเลเวลหกสิบอาจจะแรงกว่าโคแดงด้วยนะ ไม่แน่นะ แต่ว่าถ้าถามหมีอะโคแดงมันก็คือแรงสุดแล้วครับ แต่ว่าลูลี่เนี่ยเราสามารถที่จะเอานางมาตีมังกรได้เห็นไหมเป็น damage เป็น เป็นที่รองที่สองที่สามได้ครับสำหรับการตีมังกรเพราะว่าถ้าเราลงโคแดงไปตี้ตี้หลักเราเนี่ยตี้สองตี้สามเนี่ยเราก็อาจจะมีเดลโลนหรือมีมิสเนี่ยซึ่งเราสามารถเปิดลูลี่เอา damage มาแทนได้ครับ คืออันเนี้ยหมีอ่ะโคแดงเนี้ยหมีไปตีมังกรตัวอื่นแล้วเห็นไหมหมีก็จะให้ดูเลยว่าเออเราก็ตัวควรจะเอาลูลี่เนี่ยมาตีมังกรเนี่ยเป็น damage รองนะเพราะยังไงถ้าเกิดถามหมีนะยังไงลูลี่ก็ควรเปิดครับเพราะว่า บอสอะหออะอนาคตอะ damage บอสเอ้ยเลือดบอสเยอะมากเราจำเป็นต้องอาจจะต้องบางชั้นเนี่ยต้องมี damage สามนะอันนี้หมีพูดตรงๆแล้วถ้าเกิดเป็น damage ยิงเป้าไกลเนี่ยอย่างลูลี่ใช่ไหมแล้วโคแดงแล้วก็คิดสามตัวคู่กันโอ้สบายตัวไหนก็ผ่าน แล้วก็โดยส่วนตัวบอสเนี่ยหลังๆเนี่ยจะเลือด แปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ ล้าน บางตัวเราจำเป็นต้องมี damage สามตัวครับ อันนี้หมีพูดคร่าวๆให้ฟังเนาะ ถ้าสรุปลูลี่มาไงก็เปิดครับ เพราะว่าหมีเป็นคนที่ชอบลูลี่มาตั้งแต่เซเว่นไนท์หนึ่งแล้วครับแล้วนางก็โครงสั้นดีอันนี้อันนี้ชอบมาก โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว เอาเป็นว่านางเป็นเป้าเอ่อ damage เป้าเดี่ยวที่ค่อนข้างที่จะแรงมากครับ เป็นรองแค่โคแดงตัวเดียว เห็นไหมครับตะกี้ซิกแดงหยุด ulti บอสเนี่ยเดี๋ยวหมีจะมารีวิวเอ่อซิกแดงตัวขัดบอสต่อเนาะแล้วก็โนโฮต่อสามมังกรเพราะว่ามีคนขอ request หมีเยอะมากแล้วก็กิวลาฮานแดงเนาะ อ่าก็จบกันไปสำหรับการรีวิวลูลี่นะครับใช้เป็นเอาง่ายๆก็คือเทพเจ้า พี วี อี ตัวหนึ่งเลยครับก็เป็นรองแค่โคแดงอย่างเดียว แต่ว่าอย่างที่บอกเปิดไปเนี่ยอย่างบางบอส พี วี อี เลือดบอสเนี่ยเยอะบางทีเราขาด damage เราก็ต้องเอาลูลี่มาช่วยโคแดงกับคิดนะเพราะว่าสามตัวนี้มันยิงไกลว่ายิงไกลยิ่งโคตรได้เปรียบมันจะดีกว่าอีวานก็คือเรื่องยิงไกลนั่นแหละแต่อีวานเนี่ยถ้าบวกกันตรงๆยังไงก็แรงกว่า แล้วก็ในส่วนของมังกรเนี่ยถ้าเราไม่มี damage เป้าหลักเนี่ยที่แรงเนี่ย ถ้าเราไม่มีโคแดงใช่ไหมเราก็สามารถจะเปิดลูลี่ได้แต่ก็อย่างที่บอกนะมันก็แรงสู้ไม่ได้หรอกแต่ก็คือแรงแล้วเรายังสามารถที่จะเอาน้องลูลี่เนี่ยไปลงมังกรได้ด้วยเป็นปาร์ตี้รองเนาะปาร์ตี้สองปาร์ตี้สามนะอ่าก็จบกันไปสำหรับการรีวิวลูลี่นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวขัดมังกรอีกสามตัวเนาะเดี๋ยวจะทำทยอยต่อๆมาเลยนะครับ เอ่อเพื่อนๆอยากได้ตัวละครไหนหรืออยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับ Seven Knights ทู เนี่ยก็บอกได้นะครับแต่เออก็สามารถที่จะไปลงใน กระทู้อะครับผมกระทู้ปักหมุดนะครับของในบอร์ดเลยเนาะมีอะไรก็บอกหมีเลยพิมพ์มาเลยอยากได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหมีก็มาจัดให้นะครับยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับหมีจะเป็นมีผลงานอัปเดตทุกวันนะเนี่ยเดี๋ยวประมาณ สี่ห้า ทุ่มเนี่ยหมีจะลงดาบพิฆาตอสูรตอนที่เก้านะโอ้โหตอนนี้กำลังมาเลยเผื่อใครเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ก็มาดูได้นะเดี๋ยวจะมี spoil Scream แล้วก็ Resident Evil ด้วยที่เพิ่งเข้าอะเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีนะครับรักทุกคนนะครับฮี อ่าสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับอย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมากถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ สามพันสองร้อย เหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อย เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับแล้วก็ หนึ่งพัน บาทเหลือ เจ็ดร้อยสิบห้า นะแล้วก็ยังมีแพ็กเกจ เอ่อแบบ mission แบบรายเดือนคือเอาง่ายๆทุกแพ็คอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพงแถมคุยง่ายสะอาดปลอดภัยแน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะแนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็นร้อยคนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ อ่ายังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับปลอดภัยแน่นอนครับแล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่าเติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับพี่หมีจะขอบคุณมากครับเย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับพี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับฮี